หมูจ้ะ อืม เหนียวมาก อืม สวัสดีค่ะ มากินก๋วยจั๊บด้วยกันจ้ะ อันนี้คือ หน้าตาก๋วยจั๊บของเรานะจ๊ะ ก๋วยจั๊บที่ยังไม่ได้ใส่น้ำจ้า จ้า ขออนุญาตเหยียบโต๊ะนิดหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะ เราก็มาใส่น้ำกันเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ น้ำซุปของเราราดลงไปเลยจ้า ข้นๆเลยนะจ๊ะ เอาแค่นี้นะจ๊ะ ค่ะ นี่ก็คือพริกผัดของเรานะจ๊ะ เหมือนน้ำจะล้นเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอซดน้ำก่อนนะจ๊ะ อืม อร่อยมากจ้า ค่ะ เราใส่พริกเราลงไปเลยนะจ๊ะ นี่จ้า พริกผัดของเรา เผ็ด เผ็ด เผ็ดมากนะจ๊ะ พริกผัด ขอใช้ด้านนี้นะจ๊ะ เพราะว่ามันเท่ากันนะคะ ถ้าใช้ฝั่งนี้มันไม่เท่ากันจ้ะ ขออนุญาตคลุกก่อนนะจ๊ะ โอ้ยเหียซะเนาะ ค่ะ ในเมื่อเราคลุกให้เข้ากันแล้วนะจ๊ะ เราก็มากินกันเลยจ้า พลอยจะใส่แค่พริกแล้วจ้ะ เพราะว่า น้ำซุปพลอย ใส่น้ำตาล ใส่เกลือลงไปแล้วจ้ะ มันก็จะออกเค็มๆหวานๆแล้วนะจ๊ะ ก๋วยจั๊บของเราวันนี้ก็จะมี เห็ดเข็มทอง มีมะระ ผักบุ้ง แล้วก็ผักกาดนะจ๊ะ ผักบุ้งกับผักกาด กับเห็ดเข็มทองเหลือ เหลือจากที่เรากินเนื้อย่างเมื่อวานนะจ๊ะ ส่วนเนื้อของเราก็จะเป็น หมึกกรอบนะคะ เนี่ยจ้ะ ประหยัด โอ้ เนี่ยใช้มือจ้ะ หมึกกรอบจ้ะ ชิมเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีหมูยอแล้วก็แคบหมูนะคะ หมึกกรอบเราจะบั้งเองนะจ๊ะ น่ะจ้ะ ลายสวยไหมจ๊ะ แซ่บมากจ้ามากินด้วยกันจ้า ค่ะ ก่อนอื่นพลอยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลอยด้วยนะคะ มากินกันเลยจ้า แผนที่พลอยจะทำครัวก็ไม่ได้ทำแล้วจ้ะ ไม่มีใครว่างทำจ้ะ พลอยเลยเอาเงินไปซื้อทองแล้วจ้ะ ดีกว่าไว้เงิน เอาเงินไว้กับตัวแล้วก็หมดไปเฉยๆนะจ๊ะ เงินก็เงินแฟนนะจ๊ะเท่ากับเป็นของขวัญชิ้นแรกเลยที่เขาซื้อให้นะจ๊ะอยู่กันมาสิบปี เพิ่งได้ชิ้นแรกจ้ะ เส้น ก๋วยจั๊บ ที่มันไม่ติดกันเพราะว่า พลอยลวกแล้วพลอยเอาไปน็อกกับ น้ำแข็งนะจ๊ะน้ำเย็นนะจ๊ะ ก็เลยทำให้ก๋วยจั๊บเราไม่ติดกันจ้ะ จ้า กินด้วยกันไม่ไม่กินด้วยกันค่ะ ชิ้นใหญ่ๆไปเลยจ้า อืม ขออนุญาตซดน้ำนะจ๊ะเนาะ ยันน้ำมันเฮียจ้ะ โอ้ยชื่นใจ อ๋อจะกินเสียงดังต้องขออภัยนะจ๊ะ อยากให้เพื่อนๆได้ feel ในการกินนะจ๊ะ จะได้ feel หรือรำคาญก็ไม่รู้นะ มะระจ้ะ เผ็ดสะใจมากจ้ะ ใส่เยอะมีแสบไหมจ๊ะ <laughs> ควรใส่ได้พอดีจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะ หนึ่งทุ่มแล้วนะจ๊ะ ลมแรงมากเลยจ้ะ จ้า คำใหญ่ๆเลยจ้า อืม ช่วงนี้ก็จะสบายหูแล้วนะจ๊ะ เด็กนักเรียนก็จะเปิดเทอมแล้ว จะเงียบน่าดูเลย แคบหมูจ้ะ อืม เหนียวมาก อืม แซ่บมาก มาแล้วจ้ะเด้อ น้ำก๋วยจั๊บแดงมากเลยจ้ะ ชื่นใจ แซ่บ จะเผ็ดมากจ้ะ อืม ก๋วยจั๊บที่พลอยกินไม่ใช่ก๋วยจั๊บสำเร็จรูปนะจ๊ะ พลอยซื้อแค่เส้นมาแล้วก็มาต้มน้ำซุปต้ม เครื่องเองนะจ๊ะ เด็กเปิดเทอมเร็วก็ดีนะจ๊ะ อยู่บ้านเล่นแต่เกมจ้ะ อืม ลมแรงมากเลยนะคะ เมื่อที่เสื้อผ้าให้ลูกๆเสร็จจ้ะ ก็ห้อยอยู่ตรงนี้จ้ะ อืม ทั้งอร่อยทั้งเผ็ด อืม แรงจริงจ้ะ ไม่หมดนะจ๊ะ เผ็ดมาก ค่ะ สำหรับวันนี้ พลอยก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมนะ ค่ะ พลอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พลอยก็ขอลาเพื่อนๆไปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย